วัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ นี่ก็อยู่ผมเองนะครับ King เอ้ยไม่ใช่ Mystery Bacon นะครับ วันนี้ผมก็จะมาฟาร์มเวลตั้งแต่ ห้าร้อยห้าสิบ จนถึง หกร้อย นะครับ ก็ เป้าหมายคือเวล สองพัน นะครับ ก็ผมเดี๋ยวระหว่างก่อน นี่นะฮะ ขออนุญาตตบ Whisper ไม่รู้เรียกยังไงแต่ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค โยรุผมเปิด เปิดหาครี หาคีสิตแปลงร่าง โดช โดช เอ้า ตายซะงั้น สงสัยอยู่ใกล้ไป เสียขาค่าหัวให้กับบอทเลย โอ้ สามแสนอยู่เลยค่าหัวผม อ่ะ ไม่เป็นไร นะ เดี๋ยวผมจะทำการตี บอสไวสเปอร์ วิสเปอร์ นั่นแหละ โอ้ เสร็จแล้ว ได้ค่าหัวตั้ง หมื่นสองพันห้าร้อย เลยนะ ถือว่าคุ้มใช้ได้ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มมอนตัว ต่อมาเลยนะครับ ปึ๊บ Royal Soldier สำหรับบอสน่าจะ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มั้ง Thunder God เนี่ย โอ้ ใช่จริงด้วย ฟัน ชั่วชั่วชั่ว นี่นะครับ นี่นะฮะ เจ็ด เดี๋ยวโค้ดจะหมดแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า ออกจากเกมแล้ว ยัง เดี๋ยวผมขออนุญาตแบ่งหน้าจอนะครับ แป๊บนึงนะฮะ นะครับ พิมพ์ว่า Blox fruit Code นะครับ อืม
พอจะจับใจความได้เป็นบางช่วงบางตอนนะครับ จากทีมข่าวของเราที่พอจะรู้ภาษารัส เซีย คุณแม่ก็พยายามจะอธิบายแต่ว่า เธอก็เหมือน สะอื้นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าพูดไม่ได้พูดต่อไม่ไหว ลูกเมื่อวานยังอากาศดีอยู่เลย เนี่ยฮะ และเธอก็ได้โพสต์ขอความช่วยเหลือเรื่องของการโอนเงินเข้ามาที่บัญชี
นี่นะครับ โอเค เสร็จแล้ว
ซึ่งก็จะนำเงินเนี่ยไปใช้เป็นค่ารักษาลูกของเธอ
โอ้ผมหลุดจากเกมเลยไม่เป็นไร
แม่ของเด็กเนี่ยโพสต์เรื่องราวทั้งหมดใน อินสตาแกรม ที่ชื่อว่า Help for Nisha Help
นี่นะครับ
for Nisha
โอเคผมกลับมาแล้ว ใน Blox Fruits ค่าหัวผมสามแสนเหมือนเดิม
ช่วยกัน ในรายละเอียด
เดี๋ยวว่าจะทำดาบแชงคูส
ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
วีสอง อยู่นะ แต่ตอนนี้
เหตุการณ์เนี่ยจริงๆเกิดขึ้นมาเนี่ย
ผมตั้งว่าจะ หันมาฟาร์มก่อน
มากกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าเด็กยังรักษาตัว
โห เวสหมด
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ล่าสุดนักข่าวของเรา
โอเค รีบฟาร์มกันเลย
ได้คุยกับคุณแม่อีลีน่าผ่านทางล่ามฮะ คุณแม่เล่าเหตุการณ์อย่างนี้ฮะ เธอมาประเทศไทยพร้อมกับสามีและลูกชาย ก่อนหน้านี้เนี่ยเธออยู่ที่พัทยา หลังจากนั้นเธอก็ขึ้นเหนือ เช่า ไปเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
อ่า
เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมระหว่างที่ไปแวะที่น้ำพุร้อนแล้วกำลังถ่ายรูปอยู่นั้น
โอเคนะฮะ นี่เราจะมาตีมอนต่อ
ตกลงไปในบ่อ
ยาวๆเลย
ลูกเนี่ยตกลงไปห้าวินาที เธอรีบนำลูกชายขึ้นมาปรากฏว่าส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลปายตอนนั้นโรงพยาบาลปายปฏิเสธว่าไม่สามารถรักษาอาการให้ได้เพราะเด็กอาการหนัก รีบส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
นี่ฮะ
ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่บอกว่าภาพที่เห็นก็คือลูกชายผิวหนังพุพองและเริ่มดิ้นแล้ว เมื่อถึงมือหมอ
นี่ฮะ
โรงพยาบาลเร่งทำการรักษาปรากฏว่า ลูกชายเนี่ยโดนน้ำร้อนลวกมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามร่างกายทั้งท้องแขนขา ต้องทำการผ่าตัดถึงสามครั้ง ล่าสุดเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ในห้อง
นี่
ไอ ซี ยู คุณแม่อีลีน่าตั้งประเด็นว่า บ่อน้ำพุร้อนเนี่ยมันไม่มีรั้วกั้นที่ปลอดภัยมากพอ นี่ก็เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกชายของเธอพลัดตกลงไป นี่ประเด็นแรก ประเด็นที่สองคุณแม่อีลีน่าบอกว่า
อืมฮะ ตรงขาผมที่มันมีหุ่นยนต์เกาะว่าซื้อทอยโค้ดมานะ
พยายามจะไปแจ้งความกับตำรวจที่โรงพัก
แล้วสุ่มได้ ถ้าเท่
แต่ก็ยอมรับว่า
เท่เท่ใช้ได้เลยนะ มีหุ่นยนต์เกาะขา
ทำให้คุยกันไม่รู้เรื่องเลย จึงไม่ได้แจ้งความแล้วก็เหมือนกับไม่ได้รับแจ้ง
ตั้งแต่อีพีที่แล้วแหละ แต่ อี พี ที่แล้วมาผมห่วงเรื่องการฟาร์มไง
พยายามติดต่อทางล่ามเพื่อให้เข้ามาช่วยเหลือ
อ๋อ อีกแล้วเบื่อจริงโล Blox Fruits เนี่ย
แล้วก็เลยเอาเรื่องราวไปประกวด
กด quest ที่สองแล้วมันชอบขึ้น quest แรกประจำเลย
เสีย ประเด็นสุดท้ายคุณแม่บอกว่าค่ารักษาพยาบาล เนื่องจากว่าไม่ได้ทำประกันเอาไว้ ตอนนี้เนี่ยมีค่ารักษาอยู่ ห้าแสน ห้าแสนเนี่ยตอนนี้มูลนิธิออร์โธดอกของกรุงเทพช่วยเข้ามา
นะฮะ
แต่หลังจากนี้ที่มีค่ารักษาพยาบาลไปอีกหลังจาก ห้าแสน นี้ยังไม่รู้จะเอาเงินที่ไหน มารักษาลูก
นะฮะ ทีต่อไป เลือดหายเร็วเกินอ่ะ ร้อยหกสิบ อ๋อ จืด Soldier Royal Soldier ไป ตีมอนต่อ
ดังนั้นสามประเด็นใหญ่ๆนะฮะ คือหนึ่งมันไม่มีรั้วรอบขอบชิดเพียงพอหรือเปล่า สองทำไมแจ้งความแล้วตำรวจไม่ช่วยและสามจะเอาเงินที่ไหน เราค่อยๆไปทีละเรื่องเอาเรื่องสถานที่ก่อน ขวามือคือสถานที่จุดเกิดเหตุ
ว้าวว้าว
จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณบ่อน้ำพุร้อนเหมืองแร่บ้านโป่งสาตำบลเมืองปายอำเภอปาย
เฮ้ยอ๋อมอนอยู่นี่ ฟัน
พบว่าบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้เนี่ยอยู่ติดกับถนนใกล้กับแยกปายนะครับ ที่บริเวณบ่อมีป้ายคุณผู้ชมจะเห็นป้าย ป้ายเนี่ยเขียนว่าบ่อนี้มีความร้อน เก้าสิบสี่ องศาเซลเซียสต้มไข่สุกใน ห้า นาทีถ้าจะลวกไข่ สาม นาทีเท่านั้น เนี่ยครับมีป้ายแล้วติดไว้ว่าเป็นพื้นที่อันตราย แจ้งว่าห้ามลงเล่น แต่มันเป็นไปอย่างที่คุณแม่บอกจริงๆครับคุณผู้ชมก็คือ มันไม่มีรั้ว เนี่ยครับคือเป็นป้ายแต่ไม่มีรั้ว คือเข้าไปตรงนั้นได้เลยเดินเข้าไปถึงบ่อได้เลย เนี่ยฮะ
นี่ห้าร้อยหกสิบสามแล้ว
ทีนี้คุณวรศักดิ์แก่นทรัพย์ปลัดอบตเมืองปายบอกว่า
ผมก็อัพเหมือนเดิม
จุดนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยคือโป่งน้ำร้อนเหมืองแร่
สแตทดาบ ข้าน่าจะเป็น
บ้านโป่งสา
ชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไงล่ะ
ไม่ใช่โป่งน้ำร้อนเมืองแปง คือสื่อเนี่ยพอสื่อออกไปตอนแรกภาพที่ออกมามันทำให้สับสนว่าจุดเกิดเหตุมันอยู่จุดไหน มีหลายสำนักสื่อไปแจ้งว่ามันเป็นจุดของโป่งน้ำร้อนเมืองแปงไม่ใช่แต่เป็นโป่งน้ำร้อน บ่อน้ำพุร้อนเหมืองแร่บ้านโป่งสาคนละจุดกันนี่ประเด็นแรกที่ทางปลัดอบตบอกแต่ปลัดก็บอกว่าคือจุดนี้ก็ติดป้ายเตือนแล้ว
ตี
แต่มันก็ยังเกิดเหตุตอนนี้เนี่ยกำลังประสานข้อมูลพยายามช่วยอย่างเต็มที่ ช่วยอย่างเต็มที่อันนี้ปลัดอบตบอกอันนี้เป็นมุมณจุดเกิดเหตุ ทีนี้เรื่องเงิน
นี่นะฮะ ตีต่อไปเรื่อยๆ
กระทรวงการท่องเที่ยวคุณวัชราภรณ์สุทธิสมบัติบอกอย่างนี้นะฮะ เบื้องต้นเนี่ยมีกองทุนช่วยเหลือเยียวยานักท่องเที่ยวเรื่องการรักษาพยาบาล แต่หลังจากนี้จะประสานทุกทางเพื่อช่วยเหลือ จะดูอำนวยความสะดวกและถ้าหากย้ายไปรักษาในกรุงเทพหรือกลับประเทศได้ก็จะพยายามช่วย
ร้อยหกห้าแล้ว นี่ขนาดแปดนาทีนั่นเนี่ย เวลเพิ่มมาตั้งสิบห้าเวลละ ตรงนี้ฟาร์มยากหน่อย มันต้องฟาร์มแบบวนลูป ดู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  เป็นโยรุธรรมดา เป็น enchant โยรุ เนี่ย เอาโยรุฟาร์มไปเรื่อยๆ
ทีนี้เรื่องของตำรวจ เห็นว่าวัน นี้เนี่ยพลตำรวจตรีวสิทธิ์สิริซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองบอกว่าไม่สามารถท่องเที่ยวเชียงใหม่
นี่ฮะโยรุตีไวมาก และเป็นดาบที่ฟาร์มที่ดีที่สุดเลยด้วยมั้ง
แล้ว ส่วนในทางคดี พันตำรวจเอกธนพลบินทปัญญาผู้กำกับโรงพักเมืองปายนะครับโรงพักปายขออภัย
ห้าร้อยหกเจ็ดแล้วนะฮะ
ได้รับการประสานจากตำรวจ
Royal Soldier
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเบื้องต้นสภาพพื้นที่ไม่มีรั้วกั้นอย่างมิดชิดจริงแต่ไม่ได้เตือน ส่วนกรณีที่อ้างว่าแจ้งความแล้วแต่ไม่มีใครรับแจ้งความนั้น ได้ตรวจสอบกับผู้ใต้บังคับบัญชาแล้ว รวมไปถึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดของโรงพักปายแล้ว ไม่พบว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาแจ้งความ
รู้สึกเหมือนมีตัวอะไรซ่อนอยู่ในนี้
เผย
ใช่เปล่าวะ
บอกไม่พบไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
ใช่หรือเปล่า
คุณแม่บอกว่าสามรอบเลย
นี่ไงตัวนี้อีกหนึ่งตัว
สามรอบเลย อันนี้คือที่คุณแม่กล่าวอ้าง
น้อยบางอาจซ่อน
ไม่มีภาพที่โรงพัก แต่ข่าวนี้
ตั้งห้า มันมีห้าตัวผมว่าอะไรหายไปไหนหนึ่งตัว
รัสเซียเผยแพร่เป็นข่าวใหญ่นี่ฮะ ทำเป็นแบบนี้เลย แล้วในเนื้อข่าวละเอียดมากบอกครอบครัวเครียสตอฟมาจากเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
ห้าร้อยเจ็ดสิบแล้ว เย
อ้ย่างยิ่งในการไปพักผ่อนที่ประเทศไทย
stat หนึ่งพันสี่ร้อยแล้ว
ไม่เฉพาะเจอโรคระบาดโควิด สิบเก้า แต่ยังประสบกับอุบัติเหตุลูกชายน้องนิชาตกลงไปในน้ำพุ
Royal Soldier โอ้มีคนใช้ผลสายฟ้าด้วยแถวนี้นู่น
เอเวเนี่ยมีการอ้างอิงคำกล่าวของแม่บอกว่า
ฝั่งนู่นนะฮะ ฝั่ง
เนี่ยลื่นล้ม
ตรงเวลสาม
จังหวะ
สี่ร้อยอะฮะ
ลูก
อันนี้เวลห้าร้อย
แทนที่ลูกเนี่ยจะวิ่งหาทางขึ้นบ่อลูกสับสนจึงวิ่งลึกเข้าไปในบ่อคุณตูน คือวิ่งจนไปถึงกลางบ่อเลย แล้วถึงรู้ตัวแม่จึงดึงขึ้นมา จังหวะนั้น ห้าวินาที และแม่ก็ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวเอ็นเตเวเหมือนกับที่พูดกับสำนักข่าวไทยก็คือ เธอตกใจมากที่ได้เห็นผิวหนังของลูกหลุดลุ่ยออกมาคามือของเธอ แล้วเธอก็พูดถึงเรื่องของค่ารักษาพยาบาลพูดถึงเรื่องการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นี่ฮะ ตีต่อไป
ที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่
นี่เราก็นั่งฟาร์มแบบเหนื่อยตั้งนาน
อ้างอิงหัวหน้าบริษัทท่องเที่ยวอเล็กซานเดอร์
นี่ฟาร์มต่อไปนะครับ
ปัญหาที่เกิด
ซ่อซ่อ
จากการที่ทางการไทยไม่ใส่ใจ นี่ฮะไม่ใส่ใจกับแหล่งข้อมูล พวกเขาควรต้องได้รับการปกป้องควรต้องได้รับการเตือนมันต้องมีรั้วมันต้องมีป้ายไหม แต่ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ไทยพยายามทำตัวเหินห่างจากปัญหานี้ เขานำเสนอออกมาแบบนี้ เนี่ยฮะ
อีกสอง quest อีกสอง quest ไม่ก็ quest เดียวนะฮะ ถ้า quest นี้มันขึ้นสองขึ้นสามเวลก็คือไปฟาร์ม God Enel ได้เลย
เราเอามานำเสนอว่ากำลังจะเกิด
งั้นเดี๋ยวพอเป็น quest God Enel ผมก็จะใช้วน loop แบบ
เราไม่สนใจ
พอตีบอสเสร็จออกเกมเข้าใหม่ ตีบอสเสร็จออกเกมเข้าใหม่เหมือนเดิม
ต่อไปว่าจะยังไงนะครับ
ตีบอทไปเรื่อยๆนะฮะ
ข่าวหนึ่งนะคะกรณีที่เมื่อวานคุณไก่เล่าให้ฟัง มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อบาสนะคะอยู่ที่บ้าน แล้วปรากฏว่าไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับวัยรุ่นบนท้องถนนก่อนก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้าบ้าน วัยรุ่นกลุ่มนั้นพาพวกกันมาที่บ้านหกคน
นี่นะฮะ
แม้ว่าจะไม่ได้เข้ามาที่บ้านนะคะ แต่ก็มีพฤติกรรมอย่างเงี้ย จนที่สุดแล้วคุณบาสณัฐวุฒิตัดสินใจคว้ามีดออกไปสองเล่ม แล้วผลของการคว้ามีดสองเล่มออกไปนั้น แม้ว่าทางฝั่งคุณบาสบอกว่าป้องกันตัว แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง ที่สุดแล้วฝั่งโน้นที่มาอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ย เสียชีวิตไปสองคน ท่านผู้ชมคะ มันมีปรากฏการณ์ทางสังคมที่น่าสนใจก็คือปรากฏว่า
ถ้ามีเสียงคอฟันก็ขออภัยด้วยนะฮะตะกี้
กระแสสังคมออกมาเนี่ยไม่ได้เข้าข้างฝ่ายที่ถูกแทงตายสองคนนะคะ
เมื่อกี้ผมขอฟันเล่นฮะ
คือมาต้องไปหาเรื่องเขาถึงบ้านอะ แม้ว่าทางฝั่งคนที่มาบอกไม่ได้หาเรื่อง มาเคลียร์ มาเคลียร์เฉยๆ เพราะอะไร เพราะไปมีเรื่องกันบนถนนเนี่ย แล้วเออมันเป็นคนแถวนี้อะต้องมาเคลียร์กันจะได้จบ หลังจากนี้ ขี่รถส่งของอะไรกันก็จะได้ทำงานกันต่อได้
นี่ยืนตีตรงนี้ไป
ต้องมาเพื่อที่จะมาเคลียร์กันเฉยๆ ไม่ได้จะไปเอาเรื่องอาวุธก็ไม่ได้เอามา
ปีแปะแปะ โอ้
ยืนยันแบบนี้
อีกหนึ่งเวอีกหนึ่ง
สังคม
quest
เหมือนกับว่ากระแสตีกลับนะคะ
หนึ่งตัวสุดท้ายฉันจะได้จบ
แม้กระทั่งทางฝั่งที่ไปถึงบ้านเขาเนี่ย
quest นี้แล้วไปตี God เอเนล
มาออกรายการโหนกระแส ของพี่หนุ่มกรรชัย ก็กลายเป็นดังแฮชแท็กโหนกระแสติดอันดับใน Twitter ทันทีที่ที่ยังสัมภาษณ์อยู่ด้วยซ้ำแล้วก็หลังจบรายการก็มีกระแสอยู่หลายชั่วโมง
เดี๋ยวนี้สักสองพันไม่ก็พันห้าแล้วค่อยไป
คนเข้าไปพูดคุยในแฮชแท็กนี้เยอะแยะเลยนะคะ
ตี God เอเนลแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่
แต่เราจะไปดูว่าคนเนี่ยให้ความเห็นกันยังไงบ้างในโลกออนไลน์ เราก็ได้เลือกมาบางคลิปบางช่วงบางตอนนะที่น่าสนใจแล้วอาจจะ
เจ็ดแสนสามแล้วอีกสองหมื่น
อธิบายปรากฏการณ์ทางสังคมนี้ได้ดีขึ้น
เหรียญ อ้าว God เอเนลไม่เกิด
ท่านผู้ชมลองดู มันจะมีคำพูดอธิบายก่อนแพนมาในภาพนี้นะคะ คุณผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงกลางข้างพี่หนุ่มท่านนี้ เป็นคุณแม่ ของน้องแซม
เฮ้ย ไปไหนเนี่ย
น้องแซมนี่เสียชีวิตนะคะ อายุ สิบเก้า เท่านั้น น้องแซมเป็นหนึ่งในสองศพที่เสียชีวิต คุณแม่เนี่ยมาออกรายการ
โอเค เดี๋ยวผมออกเกมแล้วเข้าใหม่ โอเคตอนนี้เข้าเกมมาแล้วนะ
ไปฟังคำพูดของคุณแม่ก่อน
ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่า
มันมีคำพูด
God เอเนลเกิดไหม
ว่า ทำไมไม่เอาอาวุธไปด้วย พูดกับกลุ่มเพื่อนๆลูกอะหลังจากเกิดเรื่องไปแล้วลูกถูกแทงไปแล้วนะบอกทำไมไม่เอาอาวุธไปด้วย
นี่
อันนี้ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากเลยว่าเอาทำไมคุณแม่ทำไมคุณแม่บอกลูก สอนลูกไม่สอนเพื่อนลูกอย่างนั้นวันนี้คุณแม่อธิบายเรื่องนี้กับพี่หนุ่มด้วยนะคะ อธิบายยังไงลองฟังดู
จากเรื่องราวของการเสียลูกชายไปแล้ว ปรากฏว่ามันมีประเด็นหนึ่งซึ่งแม่เอง
นี่ฮะ
คำพูดคำหนึ่งนะฮะที่บอกว่า ไปทำไมไม่เอาอาวุธไปด้วย แล้วปรากฏว่ามีสื่อเขาถ่าย
ถ้า Thunder God ไม่เกิดเดี๋ยวผมก็จะ
แม่ตรงนี้แม่จะเคลียร์ยังไง
ย้ายเซิร์ฟ
ก็เขา เราคุยกับใบอยู่ เพราะว่าใบมาขอขมา เราก็บอกว่า
โอ้ Thunder God เกิดเยี่ยม
เออไม่เป็นไรหรอก
ดีใจสุดๆ
แม่ให้อภัย เพราะทุกคนเป็นลูกหลานแม่หมด แต่แม่งงตรงที่ว่าไปยังไง ไปแล้วไม่ไม่มีอาวุธไป แล้วเราไม่รู้ไงว่ามันไปเคลียร์หรือไปอะไร ถ้าไปจะไปเอาเรื่องจริงอะบวชต้องบวชให้สึก
นะฮะ โอ้ เย้ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ห้าร้อยเจ็ดเก้า
มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาว่าเราสอนลูกก็นี่ไง
นี่ เงินเจ็ดหมื่นห้าแล้วครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาสอนซื้อ ฮาคิสังเกตด้วยเลยนะ ก็ นี่ วิธีซื้อนะครับฮาคิสังเกตก็ อ่าเข้ามา ตรงเกาะสกายเปียสองนะครับพอเกาะสกายเปียสองแล้วทีนี้ก็ ให้ ให้ให้มาทางไอ้ตรงตัวที่มันเป็นตัว กับฝั่งออสก็อดเอเนลนะครับ อ่าฝั่งก็อดเอเนลนะครับ ให้เรามาตรงนี้ จะมีปราสาทใหญ่นะครับ ไม่ใช่ปราสาทตรงทางขึ้นไปด้านบนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต นี่เห็นไหมฮะ จะมี Lord of Destruction นะครับ ก็คนนี้ครับ คือน้องอุซปของเรานั่นเองนะครับ นี่ โอเค แล้วทีนี้เราก็กด Talk นะครับ นี่นะครับ observation นี่ train เจ็ดแสนห้านะครับ ซื้อเลยนะครับ ก็ตอนนี้เรามี observation คือฮาคิสังเกตแล้วนะ ต้อง ทีนี้ ผมจะมา ย้ายเซิร์ฟแล้วไปตี God Enel เหมือนเดิมนะครับ โดยใช้ เป็นการฟาร์ม observation ด้วยนะฮะ นี่เดี๋ยวก่อนอื่นทำให้ดู ดูสองสามอ้อโอ้โอ้โอ้ นี่แหละฮะ ฝึก observation นี่ฮะ เสร็จแล้ว แล้วทีนี้มันก็จะตีแล้วได้อีกหนึ่งครั้ง ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมตัด เดี๋ยวผมเอาจากเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่เพื่อไปตี God Enel นะฮะ โอเค ตอนนี้เราเข้าเราเข้ามาเซิร์ฟใหม่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทาง God Enel เลย Viper ไม่เกิด God Enel มีความเป็นไปได้ที่อาจจะไม่เกิด อืม มาอิเล็กโตนะครับ ไม่ได้ฟาร์มเลย mastery อยู่แค่หกสิบ อีกอย่างหนึ่ง stat หมัดไม่ได้อัพเลย นี่ทำแบบนี้ ชึบชึบชึบปึ๊บเออ Thunder God นะครับ แล้วก็ confirm โอเค
อืมเนี่ยค่ะ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยนะคะตอนจบรายการอย่างที่บอกกับคุณแม่ถึงกับพูดเลยว่าช้ำใจ ลูกตายแล้วยังโดนกล่าวหาแบบนี้คือคุณแม่ทราบดีนะคะว่ากระแสสังคมเป็นยังไง อ่ะลองฟังช่วงนี้ดูนะคะ
Thunder God ไม่เกิดไม่เป็นไร ผมขี้เกียจตามหาบอสละ เอ้ย ไม่ดีกว่า ผมเปลี่ยนเซิร์ฟเล่นเหมือนเดิมนี่แหละ ตึ๊บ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  ไป ฮาคิแตก อ่า ออกแล้วฮะ โอเค ตอนนี้เราเข้าเซิร์ฟมาใหม่อีกรอบแล้วนะครับ รอบนี้ขอให้บอส God Enel เกิดนะครับ ก็ โอเค นี่นะฮะ นั่งฟาร์มถึงหกร้อย มั้ง มันก็หกร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ไปเกาะ Water Seven
เขาไม่เห็นใจคุณเลย และเขาบอกเลยว่าสมควรแล้ว ได้ยินใช่ไหม ครับ คุณรู้ใช่ไหมแม่มันช้ำใจไหมกับคำพูดพวกนี้
ช้ำมากค่ะ ลูกเราตาย
ฮะ
ลูกเราตาย แต่ว่าเราก็ยังโดนกล่าวหา ความเห็นของโลกออนไลน์นะคะท่านผู้ชม นี่ คือบางคนประทับใจกับคำพูดแม่มาก จะไปเคลียร์ทำไมไม่เอาอาวุธไปด้วยนะ ก็เอาคำพูดแม่มาใส่แล้วก็มีทวิตกันอีก
เนี่ยฮะ
หรืออย่างบางความเห็นบอกว่าควรมีลูกเพื่อแค้นจริงๆ
มาหา Thunder God ต่อ
นะ ถ้าแม่ไม่มีวุฒิภาวะไม่มีความสามารถในการสังคมแบบในข่าวโหนกระแสวันนี้อย่าง
ใช้ฟาร์มวน loop ถ้าได้โพวี หนึ่งนี่ก็ถือว่าก็ดี นี่ God Enel เกิดแล้ว มาเลยเจ้า God Enel
เนี้ยนะคะ
ชื่อ Observation Haki เตรียมให้พร้อม
คนให้ความเห็นแนวนี้เยอะ บางคนบอกว่าไม่มีใครฆ่าลูกคุณได้เท่ากับสิ่งที่คุณสอนเขา
ซอ
เนี่ยค่ะ กลายเป็นแบบนี้ไป
เฮ้ย
แต่ไม่ใช่แค่แม่ของแซนนะคะที่วันนี้มีความเห็นผ่านทางรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัย
Observation แตก
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยมี มุมมองของคุณพ่อ
โพ วีสองก็ไม่ drop นะครับ
ด้วยค่ะ ผู้สื่อข่าว
เอ้ยโพ วี หนึ่งก็ไม่ drop นะครับ โอเค เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่เหมือนเดิม อ่า หมวกที่ผมใส่นะครับ เป็น หมวกคล้ายๆโดมินัสแล้ว
ชีวิตทั้งสองคน
ผมซื้อหน้า
พี่ติ๋ว
คล้ายๆตาแดงมาด้วยก็เท่ดีนะนี่
อีกคนนึงก็คือต้น
เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกัน
ขอให้ปกป้อง
โอเคมาเรามาต่อมาแล้ว แต่ทีนี้ผมเข้าฝั่งผิดนะ
เพราะ ลูกไม่มีส่วน
ไปเข้ามารีนเฉย ไม่เป็นไรหรอก
ที่บ้าน
แบ่งๆไปมั่ง โอเค สอง สาม จุ๊บปึ๊บ สอง สาม ชืบ นะฮะ เดินไวดีไม่ต้องโดชด้วย หนึ่ง สอง สาม ชืบ หนึ่ง สอง สาม ชืบ ชืบ
มาได้เลยนะ
สามสี่ห้า
พ่อ
หกเจ็ดแปดเก้า
ว่าถ้าคุณบาสผู้ก่อเหตุเนี่ยจะมาขอขมาศพก็มาได้เลยไม่ติดใจคุณพ่อนี่ดูเป็นคนใจเย็นนะคะ ก็มีคำว่าขอโทษด้วย
นี่
ว่าขอโทษ
โพวีหนึ่งยังไม่ drop นะครับ
เขา
ห้าร้อยแปดสิบห้าแล้ว อีกสิบห้าเวล
ดูแล้วนะคะ
ผมก็จะเวลหกร้อยแล้วไปเกาะวอเตอร์เซเว่น
เช้าตำรวจ
หกร้อยไม่ก็หกร้อยยี่สิบห้านะครับ
ผ้าพันแผลอยู่
โอเค เข้ามาใหม่แล้ว
จากเหตุการณ์นี้
ทีนี้ก็มาดูกันว่าเรานั้นจะไอ้นี่
เขาคุณบาสบอกฝั่งโน้นก็มาตีเหมือนกันแขนหักเหมือนกัน
โอเคเข้าสู่ฝั่งแล้ว ทีนี้เราอยู่ Pirate มา
เจ้าตัวเนี่ยตอบถามสื่อสั้นๆบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้
เออ ชันด้ามาอยู่นี่เฉย มันต้องฟักมัดละ ชันด้า
ไม่ได้ตั้งใจ
ชอ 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 ซอ
กันตัวค่ะ
ซอ ซอ อ้า มันตายแล้ว เห็นไหม ง่ายมาก มี observation มาเลยมา เชื่อโอ้ เสียค่าหัวตั้งห้าร้อยให้ เอ็น พี ซี ไม่เป็นไร โซ่โอ้โอ้ ต่อยครั้งเดียว Observation แตกเลย โกงเกิน บอสนี่มันต่อยครั้งเดียว Observation แตกเลยเหรอ นี่ไป นะฮะ อืม เอเหนียว ไป รีบจัดการ
นะคะนี่คือแม่ของคุณบาสทีนี้มีมุมมองทางกฎหมายที่น่าสนใจจากทนายเดชากิติวิทยานันท์
โอ้ เดี๋ยวนะ
ในรายการโหนกระแสเหมือนกันนะคะบอกว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยผิดทั้งคู่นะ คือฝ่ายหนึ่งมาท้าอีกฝ่ายรับคำท้า
ว้าว
การที่เดินออกจากบ้านเอามีดไปแทงแล้วเนี่ยอย่างนี้มันก็ถือว่าสมัครใจวิวาทกันเท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยในเรื่องนี้เป็นผู้ต้องหาทั้งหมด
โอเคช่างมันก่อน เดี๋ยวเราไปตีก็อตเอเนลก่อน
ใครทำอะไรก็รับไปตามนั้นทนายเดชาบอกบอกว่านี่ถือว่าสมัครใจทุกเรื่องสองฝ่ายก็พอกัน แต่นี้แน่นอนที่จะมีปัญหาแน่นอนอ้าวป้องกันตัวหรือเปล่าล่ะ ทนายเดชาบอกว่าถ้าจะสู้ว่าป้องกันตัวก็ต้องไปสู้กันไปพิสูจน์กัน ทนายเดชาบอกมองว่าเป็นลักษณะบันดาลโทสะ
โอ้โค้ดผมหมดแล้ว
แต่บันดาลโทสะก็ต้องดูด้วยว่า
โอเค ไม่เป็นไร
ทำจริงไหมยังไงแล้วก็ไปสู้กันอ่ะเอากล้องวงจรปิดเอาประจักษ์พยานไปพิสูจน์กัน
โอ้ก็อตเอเนลเป็นลม
ต่อไป
ค่ะ
ครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพักสักครู่ช่วงหน้านอกจากเรื่องใหญ่ของสบคที่ผมออกรายการแล้วนะครับ
เย้ ห้าร้อยแปดหก
อีกเรื่องหนึ่งกลายมาเป็นดราม่าอีกครั้ง
โอ้โหขึ้นมาหนึ่งเวล
ภาพของช้างแสดงว่ายน้ำคุณผู้ชมจำได้ไหมครับปีที่แล้วเนี่ยเป็นข่าวมาครั้งหนึ่งแล้วทรมานสัตว์หรือเปล่า
ค่ะ
ปรากฏภาพนี้ไปชนะการประกวดเป็นรางวัลชนะเลิศภาพทรมานสัตว์ครับ
นี่นะฮะ
กลายเป็นเรื่องเลยเพราะขณะนี้ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็ยังจัดแสดงอยู่นะครับ
ตาไตเกมมิ่ง คลิปบอร์ด ครับทูนูมาสเตอร์ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟกันนะครับ โอเค เข้ามาใหม่แล้วนะครับ ไป อืม ใจจริงอยากเอา Trident มาฟาร์มนะ แต่ ผมต้องการให้เวลผมอะมันตันก่อนไง หกร้อย เดี๋ยวนี้ผมต้องมีอัดโบคุโนอีก ถ้าเรานี้ไม่เจอเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปก่อนแล้วกัน วันนี้มีเวลาเล่นน้อยนะ ก็ขออภัยด้วย นะ ให้ก็อดเอเนลเกิด โอเคก็อดเอเนลไม่เกิด ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับ สวัสดีครับ